เย้เฮ้อสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมเนาะก็อยู่กับ quest Bee Bear นี่กูไม่ได้ขยับที่ด้วยนะครับจาก quest 13อ่ะโอเคเดี๋ยวมารับ quest ที่ 14 กันต่อเลยนะครับผมเนาะจะได้ไม่ช้า quest คลิปยังได้ไม่ยาว14 ครับ อ่ะโอเค Rain Rain Snow Away นะครับนี่ Rain Rain Snow Away นะครับชื่อ quest เขานะครับก็อย่างแรกเลยเขาให้เก็บ white pollen นะครับเก็บ white pollen white pollen ก็ดอกไม้สีขาวแหละนะใครที่ เปิด quest เป็นภาษาไทยนะครับชื่อดอกไม้สีขาวอ่ะพี่ลืมเคมลังว่ะ เซิร์ฟนี้จะ lag นิดนึงนะเพราะมีสายฟ้าอยู่นะครับ สายฟ้า นะครับอ่ะโอเคให้เก็บ white pollen นี่ตามนี้นะครับ white pollen 10 ล้านนะครับแล้วก็เก็บ blue pollen 10 ล้านเหมือนกันนะฮะแล้วก็อันที่ 3เขาบอกให้เก็บที่ pineapple นะนั่นหมายความว่าเราไปเก็บที่ pineapple เนี่ยเราก็จะได้ white pollen ด้วยนะจ๊ะอ่ะไปเดี๋ยวลองไปเก็บดูนะครับ มีหลายคนถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ใช้เคียวครับทำไมใช้ที่ขุดนี้ครับเพราะว่า ช่วงเนี้ยกิจกรรมอ่ะมันอยู่ในช่วงเรียกอะไรวะฟาร์มสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์บางตัวมันต้องใช้ที่ขุด silk แบบนี้ในการ เก็บ fuel นะครับมันถึงจะ drop มามีโอกาส drop ไม่ใช่ว่าถึงจะ drop แล้วกัน อ่ะโอเคก็เก็บ pineapple นะครับ10 ล้านนะเห็นป่ะมันจะได้ white pollen ด้วยนะครับแล้วก็มี blue pollen นิดหน่อยนะครับดอก2ดอกอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็ต่อมาอันที่ 4 ครับเขาบอกว่าให้เก็บ อะไรวะ ให้ rare bee นะฮะ collect pollen with rare bee นะครับก็คือให้ rare bee เนี่ยเก็บ pollen นะครับ rare bee ของใครของพวกต้นเกมอ่ะที่มี rare bee เยอะๆอย่างเช่น Bomber Brave Bee Hasty Luger Rush Bee อะไรพวกนี้เยอะๆนะครับก็จะเสร็จเร็วหน่อยนะครับส่วนพวก ที่จัดรังแล้วอะไรแล้วนะครับมันเขาจะใช้ rare bee ค่อนข้างน้อยนะครับมันก็จะช้าหน่อย10 ล้านเนี่ยค่อนข้างนานเห็นป่ะ white pollen กับ pineapple เนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับแต่ตัว rare bee เนี่ยเพิ่งได้แค่600,000นะฮะอ่ะโอเคต่อมาเขาบอกว่าให้เก็บ100 token from Mondo Chick เนี่ย Mondo Chick ก็คือไก่ที่อยู่บน Mountain Top นะฮะก็มันจะเกิดทุกชั่วโมงนะครับทุกชั่วโมง00เลยนะตัวเลข00เนี่ยเกิดเลย นะครับก็ไปรอตีแล้วก็เก็บ โทเค็นนะครับมีโอกาส drop เป็น ไข่ mythic กับ Star Treat นะครับที่ Mondo Chick นะครับผม ต่อมานะเขาบอกให้เก็บ collect token from honey storm นะฮะ honey storm ก็จะเป็นเหรียญนั่นแหละชื่อตามชื่อมันเลยนะครับ honey storm ก็คือพายุของ honey นะครับก็ให้เพื่อนมาเปิดให้ก็ได้นะครับหรือว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเปิดให้เป็นช่วงๆอยู่แล้วนะครับพี่ก็ไม่รู้เวลานะครับในส่วนของการที่จะเปิดได้เนี่ยเงื่อนไขก็คือ ต้องมีผึ้งLegendary นะครับ4สายพันธุ์นะครับ4สายพันธุ์นะไม่ใช่4ตัวนะครับก็ กดเปิดเข้าไปเดี๋ยวพี่เปิดเลยแล้วกันเนาะ ใครแหลกช่างมัน แล้วก็เก็บโทเค็นไป เท่าไหร่เนี่ย100อันนะครับก็ แหลกแบบนี้จะเก็บได้ไงอะนะครับหลักๆก็จะเป็น token honey นะครับหลักๆก็จะเป็นพวก token honey แล้วก็อะไรอะ ticket อะไรพวกนี้โอ้โหดูดิเก็บไม่ได้เลย เก็บไม่ได้เลยนะครับเพราะมัน lag นะครับ เวลาทำก็คือพยายาม หาเซิร์ฟที่มันไม่ค่อย ping นะอันนี้พี่ ping เพราะว่าพี่เปิด macro หลายจอนะฮะ <laughs> โทษแต่คนอื่น อ่ะโอเคต่อมาครับผม ให้นะฮะ pop bubble นะครับ100 bubble ก็คือฟองน้ำนะ ฟองน้ำจากลูก จากกบจากที่ขุด ฟองสบู่ที่ขุด จากที่ขุดจากหน้ากาก bubble ก็ได้หมดนะครับจะก็คือแค่เก็บฟองอะ สมมติเรามีกบอะ มันก็ได้นะครับสายฟ้าก็จะไวหน่อย quest นี้ นะครับส่วนสายแดงก็สายแดงมันก็มีกบอยู่แล้วแหละเพราะว่าแต่มันเก็บแค่100กว่า100นะครับมันไม่ได้มากนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับกบมันจะ summon ฟองมาแบบนี้นะครับให้เราเดินเก็บไปเลย ไป เก็บตั้งนานแล้วเพิ่งจะระเบิด บ้าไปแล้ว อ่ะนี่เห็นปะชนตั้งนานแล้วเพิ่งจะระเบิด นะครับอ่ะโอเคก็ผ่านไปสำหรับPop Bubble นะครับแล้วก็ต่อมาเขาบอกให้ purchase นะครับ purchase 11 offer from Bee Bear Catalog นะครับก็คือซื้อของในBee Bear Catalog นะครับ11 ชิ้นนะใน quest เนี่ยเขาเขียนว่า 11 ชิ้นนะแต่ว่าของพี่เนี่ยที่หลอดเขียวมันขึ้นมาเลยเนี่ยเพราะว่า quest ก่อนหน้านี้มันบอกให้เราซื้อไปแล้ว9ชิ้นถูกไหม มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราดู ของราคาถูกๆแล้วกันนะ ที่เราซื้อตอนนั้นก็เป็นสติกเกอร์ใช่ไหมโอ้โหสติกเกอร์ก็แพงนะ อันนี้ไม่น่าซื้อเลยเนี่ย100นะเดี๋ยวไปซื้อข้างบนแล้วกัน นี่เห็นป่ะ Ticket Planter นะครับราคา100นะครับอันนี้พี่ก็เป็น10แล้ว แล้วก็อีกอันนึงครับอีกอันนึงคืออะไรดีวะ ไม่มีอะไรที่ราคาถูกๆแล้ว เป็นนี่แล้วกันนะครับRadioactive Bundle นะครับก็คือ Atomic Teeth นั่นเองนะครับ โอเคใช่ไป เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ผึ้งกลายพันธุ์นะครับเผื่อใครไม่รู้นะก็คือการกลายพันธุ์ก็คือทำให้ผึ้งเนี่ยติดรังสีในแต่ละรังสีเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นช่วยในการเก็บช่วยในการ convert ช่วยในการ damage นะครับก็ ตัวเลขของเลเวลเนี่ยก็จะ เปลี่ยนไปตามความสามารถสีของตัวเลขเลเวลก็จะเปลี่ยนไปตามความสามารถที่เราสุ่มได้นะครับอ่ะโอเคใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูหาดูในคลิปเก่าๆพี่นะครับหรือว่าถ้าไม่เจอจริงๆก็บอกนะครับเดี๋ยวจะทำให้ใหม่ นะครับผมอ่ะแล้วก็collect 20 cowell นะครับ cowell ก็คือขวดเมฆนะครับขวดเมฆนั่นหมายความว่าเราต้องเล่นmemory mat เพื่อให้ได้ขวดเมฆหรือ ตีผึ้งลมนะครับเพื่อให้ drop เป็นขวดเมฆนะครับอันนี้น่าจะ ยังไม่เกิดนะครับก็สามารถตีผึ้งลมธรรมชาติได้นะครับแล้วก็ ให้เพื่อนเสกให้ก็ได้นะครับอันนี้ผึ้งลม cowell ก็หน้าตาแบบนี้ครับนี่เห็นปะ คาเวลคาเวล คาเวลคาเวลคาเวล แวลแวลคาเวล อ่ะ ต่อมาฮะให้use Dapper Bear Samovar 2 time นะครับ Dapper Bear Samovar นะครับก็คือไอ้ถ้วยทองที่อยู่ หน้าร้านหมีกระถางนะครับในการเปิดใช้งานก็คือเราต้อง สำเร็จ quest Bee Bear ซะก่อนไม่ใช่ Bee Bear สำเร็จ quest ของ Dapper Bear ซะก่อนนะครับผมแล้วก็วิธีทำก็เดี๋ยวพี่วาง ลิงก์คลิปที่ สอนทำ Dapper Bear ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันเสร็จไปแล้วนะครับก็ มาอันนี้เลยนะครับ Samovar เนี่ย เปิดใช้งานนะครับ ทุกๆ6ชั่วโมง ไม่ใช่ทุก6 cooldown 6ชั่วโมงนะครับมันจะมี cooldown 6ชั่วโมงสมมติว่าเรารับไปแล้ว มันก็จะ cooldown 6ชั่วโมงอันเนี้ยพี่รับไปแล้วนะครับก็ต้องรออีก5ชั่วโมงเพื่อกดอันแรก แล้วก็ต้องรออีก6ชั่วโมงเพื่อกดอันที่2นะครับหมายความว่า quest นี้พี่ต้องใช้เวลาถึงเท่าไหร่เนี่ย10ชั่วโมงกว่าเนี่ยประมาณ11ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัว quest นี้อ่ะโอเคผ่าน ต่อมาครับผมเขาบอกว่าให้มี นะครับyellow umbrella sticker นะครับ3อันนะครับก็คือสติกเกอร์ล่ม นั่นแหละ3อัน นะครับแล้วก็มี gray raining cloud นี่ฮะ1อัน gray raining cloud รู้สึกว่าจะเป็น เมฆฝนที่มี เมฆสีดำที่มีฝนนะครับส่วนเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแล้วกัน Umbrella ก่อนแล้วกันเนาะ Umbrella ก็อันนี้แหละนะครับ quest ของต้นเกมที่เรา ทิ้งกันบ่อยๆนะครับวิธีการได้มาก็คือใช้สติกเกอร์ อาจจะได้จากสติกเกอร์ซีกที่พี่ถืออยู่นะครับสติกเกอร์ซีกตัวนี้นะฮะ quest ทำ quest ของสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์นะครับเพื่อทำ quest หรืออาจจะเจอตาม field หรือว่าเดินเก็บได้ตาม field อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือไป trade กับเพื่อนเอาเพื่อนที่ยังไม่ได้ใช้ quest อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ได้จาก sticker sprout ได้จาก sticker printer นะครับไอ้ sticker printer ครับจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเราเปิด เรียกว่าอะไรวะ เปิด donate ไข่ basic ไว้ครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงครับส่วนใหญ่มันก็จะออกเป็นล่มนี่แหละ อ่ะโอเค ต่อมาก็คือเป็นRaining Cloud นะฮะก็คือตัวนี้นะครับอันนี้ใช้ 1 อันนะล่มเมื่อกี้ใช้ 3 อันนะครับอันนี้ใช้ 1 อันอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่ขอตัว เรียกขอตัวเดี๋ยวขอเวลาไปหาสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ไป เก็บ quest พวกซามวาสัก ครู่หนึ่งนะครับครู่หนึ่งอยู่แล้วแหละเพราะว่ากูตัด time skip นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงในการทำนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
มาเลยนะครับกับ quest ที่ 13 นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ รอตัวซามโมวานะครับจนเหนื่อยเลยนะแล้วก็ระหว่างรอเนี่ยเราก็ได้ทำการตี Windy Bee ไปด้วยนะครับเพื่อเก็บ Cloud Welt นะครับ ในส่วนของตัว cloud welt นะครับก็กระเป๋าเราเนี่ยมันจะใส่ได้แค่ 10 อันนะครับก็สมมุติว่าถ้าเรา มีเต็ม 10 อันอ่ะเราจะเก็บอันใหม่เข้ามา พี่ไม่รู้ว่ามันจะนับ stack ให้เราหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ในวิธีของพี่ก็คือลบ ใช้ cloud welt ออกไปนะครับ แล้วก็เวลาเก็บเข้ามาใหม่อ่ะมันก็จะได้แหละนะครับ แต่ว่าถ้ามันเต็ม 10 แล้วตีอ่ะพี่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไปลองดูกันแล้วกันนะฮะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามากดตัวซามวากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นรอบที่ 2 ของ quest นะ รอบที่ 2 ของ quest นะครับ โอเควันนี้เราก็ได้ Nectar เป็นตัว comforting มานะครับ2ชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปส่ง quest ครับ มู <laughs> อันนี้ก็ quest ที่ 13 นะ ก็ส่งไปเลย 13ป่ะวะ เออ น่าจะใช่แหละ 13 นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ 14 ดิ แสดงว่า 13 ทำไปแล้ว อ่ะ เป็น quest ที่ 14 นะครับ เมื่อกี้ผิดนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ของรางวัลกันนิดนึง 12 14 หรือ 13 วะ